แฟนนางงามละตินแขวะแอนโทเนียฉ่ำเลยค่ะ หาว่าขี้อวดตั้งแต่เข้ากอง มั่นใจว่าจะได้มงจักรวาล เทียบกับเชนิสอ่อนน้อมถ่อมตนเจียมตัวกว่าแหมก็เรียกว่าประกวดจบไปเป็นชาติแล้วนะคะ แต่ก็ไม่วายค่ะยังคงนั่งแซะกันฉ่ำ และตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นสงครามแฟนนางงามระหว่างไทยและก็ลาตินไปแล้วล่ะค่ะ ที่จู่ๆนะคะ ก็พบว่าแฟนคลับจากทางฝั่งลาตินเนี่ย โอ้โห ตั้งโพสต์แขวะแอนโทเนีย เนี่ยไหนใครเขาบอกว่าฝั่งบ้านเราไม่จบอยู่ฝ่ายเดียว ไม่จริงไม่จริงค่ะ พี่กระเทยจากอีกฝั่งก็แซะเก่งเหมือนกัน ทางทางที่คนที่ตัวเองเชียร์เนี่ยก็มงไปแล้ว โดยโพสต์ดังกล่าวนะคะ แฟนนางงามลาตินเนี่ยได้เปิดประเด็นโจมตีแอนโทเนียที่แปลเป็นไทยได้ประมาณว่าไทยแลนด์แอนโทเนียโพซิลมาร่วมแข่งขันด้วยความเดือดดาลของสื่อโชว์กระเป๋าเดินทาง เสื้อผ้าจากแบรนด์ดังๆมากมาย และมงกุฎแกรนด์สแลมที่เธอได้มา โดยให้โลกทั้งใบเนี่ยอยู่แทบเท้า เชื่อว่าตัวเองเป็น top favorite และเพจดังๆต้องกราบไหว้ ในส่วนของ Nicaragua SheynnisPalacios ถ่อมตัวมาก ไม่มีการแสดงออกอะไรมากนัก หรือว่าไปยุ่งย่ามกับใคร เธอแค่ยืมชุดและติด top สี่สิบ ในการประกวดมิสเวิลด์แต่เธอเนี่ยก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังทัศนคติ บุคลิกภาพ และปรากฏตัวบนเวทีอย่างท่วมท้น ดำเนินชีวิตตามเรื่องราวของเธอ ทำให้เธอเป็นคนหนึ่งที่กลายเป็นตัวเต็งและทำให้ได้มง MissUniverse อย่างไรก็ตามค่ะ แฟนนางงามลาตินคนอื่นๆนะคะ ก็เห็นดีเห็นงามด้วยไปอีก มีการเข้ามาแสดงความเห็นว่า ฉันรัก SheynnisPalacios ของฉัน และเธอก็รู้ว่ามันเป็นจุดที่สูงสุด เธอไม่เคยมีอีโก้เหมือนแอนโทเนีย เธอถือกระเป๋าเดินทางเกือบ ยี่สิบ ใบกับเสื้อผ้าราคาแพง แต่ว่าราชินีของเราอย่างเชนิสถือกระเป๋าเดินทาง หก ใบ แต่ว่ามันเต็มไปด้วยความฝัน และเพื่อให้ความสุขนั้นแก่เรา สิ่งที่เกิดขึ้นกับแอนโทเนียคือสิ่งที่เธอหวังในรางวัลของเธอและเชื่อมากเกินไป ว่าเธอเนี่ยจะได้เป็นนางงามจักรวาลอยู่แล้วอ้าวจู่ๆเนี่ยมาว่าลูกแอนของฉันว่าการแบกกระเป๋าเดินทางเข้ากองหลายใบคือการอวด ใส่แบรนด์เนมก็คือการอวดการข่ม และก็หาว่าสาวแอนโทเนียนะคะ อวดมงมิสซุปราที่เคยได้อีกด้วยค่ะ คิดว่าในครั้งนี้เนี่ยตัวเองก็ต้องได้มงจักรวาล ไม่เหมือนเชนิสเลยที่เจียมเนื้อเจียมตัว มีกระเป๋าเดินทางในการเข้ากองแค่ไม่กี่ใบ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เขาประกวดนางงามจักรวาลค่ะคุณ ไม่ได้แข่งกับใครว่าบ้านใครจนกว่า แบบนั้นเนี่ยต้องไปรายการไม่หมดนี่แล้วล่ะค่ะ เรียนเชิญนะคะ เออบางทีก็เปิดโลกนะคะ แฟนคลับบ้านเขาเนี่ยก็มีตรรกะแปลกๆเหมือนกันนะ เออดิฉันก็เพิ่งรู้ค่ะ งานนี้มีหรอคะที่แฟนไทยจะยอมค่ะ โหต่างด่ากันสนั่นเลยว่า ได้มงไปแล้วผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วจะมาแซะอะไรอีก ก็ enjoy ไปกับ เอฟ ซี ลาตินของเธอไปเถอะเราก็รวยอยู่ในบ้านช่ำๆเธอมีกระเป๋าหกใบมาพร้อมความฝันของฉันยี่สิบใบก็ความฝันอัดแน่นเต็มกระเป๋าเหมือนกัน จะนอนกอดมงพร้อมความฝันไปละกัน ขอแอนทำงานก่อนนะ ต่อไปนี้เวิร์บคนมงคือต้องจนๆกระเป๋าน้อยๆพกแต่ความฝันเนาะโอเคโอเค กลายเป็นว่าคนที่เตรียมตัวมาดีผิดเฉยเลย ที่มาแซะเนี่ยก็เพราะว่าคนมงเธอสวยน้อยกว่างานน้อยกว่า คนรักน้อยกว่าสินะ ปกติคนที่ดีกว่าจะไม่ตามกัดตามอิจฉาคนที่ด้อยกว่าหรอกนะ มีแต่คนที่ด้อยกว่าเท่านั้นถึงอิจฉาคนที่มีชีวิตดีกว่า มันคือการแข่งขันจ้าไม่ใช่รายการฝันที่เป็นจริงอดิฉันก็งงอยู่นะคะว่าแอนโทเนียผิดหรอที่ไม่ได้จน มันคือการแข่งขันค่ะ มันคือการเตรียมตัวแล้วก็การต่อสู้เพื่อประเทศชาตินะคะ ใครพร้อมเนี่ยก็มงไปค่ะ ใครที่มงนะคะก็ทำงานและหาเงินให้องค์กรได้นะจ๊ะ